นี่ วันนี้เรามาทำหมู PM สองจุดห้า กัน มีสันคอหมูนะคะ หลักๆ แล้วก็ข้าวคั่วเพิ่งคั่วใส่ถุง ปะ
อ้าว แล้วคลุกฝุ่นไปไหนอะ
หมูคลุกฝุ่น ตอนแรกนะ ใส่เบรก นี่ เบกกิ้งโซดา ให้หมูมันนุ่มใส่หนึ่งช้อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บ
ใช่ให้หมูมันนุ่มเหมือนแม่
ตะกี้ลูกบอก
ไม่ได้บอกสักคำอ่ะ
ตะกี้ลูกบอก แล้วก็ใส่ถุงมือ หยุมนะจ๊ะถุงมือ ความ เรียบกริบ หยุมไป ต่อจากนั้นต่อจากนั้น ต่อจากนั้นผสม ซอสฝาเขียวขาดไม่ได้เลย ช้อนครึ่งแล้วกัน
เสียงอาจเข้านิดหน่อยนะ
น้ำมันหอยน้ำมันหอย ช้อนครึ่ง เห็นนะ อันนี้ก็คือผงทอดกรอบ
อะไรอ่ะ
เพื่อความกรุบกรอบมันเป็นแบบเมนูกับแกล้มอะไรอย่างเงี้ย ใส่สักสอง
อันนี้หมูกิโลอ่ะ
อะไรนะ
หมูกิโล
หมูครึ่งโล ใส่สักสอง ต่อจากนั้น หยุมก่อน หยุม
ไม่ไม่ขยำรอบเดียวอะ
ไม่อ่ะ นี่ หนึ่งช้อน ใส่ลงไป
พออะ
ก็น่าจะเค็มแล้วนะเพราะว่าอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอะช้อนครึ่งอะเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วก็ใส่พริก เอาเผ็ดเยอะไหม
ใส่ไปเยอะๆแม่หมูมันเยอะ
โหนี่ มันก็เผ็ดดิ
มันไม่เผ็ดหรอกเดี๋ยวมันก็เอาไปทอด
สามเนาะ เออกินให้ได้นะ เอาคั่วตะกี้เพิ่งคั่วเอง ก็เลยใส่ถุงไว้
ใช่เหรอไม่ได้ซื้อมาเหรอ
โน ดูฝีมือการบดก่อน
อืม
ละเอียดมาก
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
เป็นเม็ดเป็นเม็ด นี่เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบใส่ไปสามเลย
อันนี้สี่ละ
สี่โอ้ไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็กรอบเอาเองแหละ หยุม เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ เห็นไหม นี่ น่าจะเผ็ดนะใส่พริกตั้งเยอะ
มันไม่มันไม่น่าเผ็ดหรอกมันน่าจะขมนะ
เผ็ดไหมมังกรว่า ทำไมอ่ะ
อ้าวก็พริกมันไหม้ไง
ไม่นะ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ถ้าแม่กินไม่ได้ก็แสดงว่าเผ็ด
ไม่เผ็ดก็ขมอ่ะ
ไม่ขมหรอก ไม่ใช่ลาบ
ทำไมทำไมแม่ไม่คิดว่ามันจะอร่อยบ้างเลยอะ
อะไรนะ ใส่พริกเยอะอ่ะกลัว
แม่เหมือนมันจะหล่นนะ เหมือนจานจะหล่นนะ
เหมือนจะใช่ไหม นี่ ให้มันเท่าๆกัน กลิ่นประมาณกลิ่นลาบมาเลยอ่ะ
กินข้าวคั่วก็พูดมาเถอะ
เออข้าวคั่วเอาลาบมันก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ ก็อารมณ์เดียวกันแหละนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ล่างจากนั่น เราไปติดเตาแก๊สกัน
อ้าวไม่หมักไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่แค่นี้เลยแค่นี้เข้าเนื้อเลย ใส่น้ำมันนะจ๊ะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนๆ ใส่น้ำมันท่วมๆหน่อย
อันนี้คือท่วมแล้ว
อะไรนะ ท่วมท่วมแต่ละบ้านไม่เท่ากันมีท่วมของแม่แล้ว น้ำมันร้อนแล้วนะใส่ ไม่ฟูเลยไม่ฟูไม่ฟ้าเลย
อันนี้คือร้อนแล้ว
ก็ร้อนแล้ว
คนทอดอะร้อน
ใช่คนทอดร้อนแล้ว อุตส่าห์ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ไม่มีใครเข้าใจแบบแม่หรอก
อย่างน้อยก็มีตากล้องอ่ะ
โอ้แม่แล้วมันจะท่วมยังไงอะ
ท่วม
แม่อย่าคนบ่อยแม่
ทำไมอ่ะ
อย่าคนบ่อย
โอเคโอเคค่ะค่อยๆคนนะ ห้ามคนบ่อย
คนบ่อย
ห้ามคนบ่อยนะ ขอโทษค่ะ
รู้สึกเหมือนไม่ค่อยติดเลยอะ
อะไรนะ
เหมือนไม่ค่อยติดเลย
มันเป็นแค่ความรู้สึกมันทอดไงมันก็ต้องหลุดกันบ้างแหละ
คือแอบใส่เพิ่ม คือไม่บอกไม่บอกคนดูด้วยไง
ใส่เพิ่มไหม
อันนี้คือแอบใส่ทุกอย่างเพิ่มแล้ว
ขอบใจนะ ขอบใจนะตากล้อง
อ้าวทำไมทำไมหันกล้องมาแล้วหยุดคนน่ะ
อ๋อเราก็ต้องคนหมูในกระทะด้วยสิเห็นไหม เนี่ย
อ่ะอะไร
เออต้องคนหมูในกระทะหน่อย เห็นไหมเราต้องทำหลายๆอย่างคนหมู มาใกล้ๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวซูมไกลไม่ดีหรอก มาใกล้ๆ
ได้แล้ว
สีมันฉ่ำๆได้แล้วเนาะ
เออถ้าในคลิปเห็นเป็นสีแดงๆก็คือมันสะท้อนแสงนะ
โอ้ ใช่
รู้สึกไม่มีติดเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่มีติดเลยอ่ะ
มันเป็นแค่ความรู้สึก แต่จริงๆมันแอบติดอยู่ข้างใน
แม่อยากคนเยอะ
โอเค ห้ามคนเยอะ ชอบเผลอคนเยอะตลอดเลยอ่ะ แต่จริงๆอ่ะมีแค่สองคนนะ แต่ก็เผลอคนเยอะ
มาเป็นกลุ่มเหรอ
อะไรนะ
มาเป็นกลุ่ม
ใช่ อันนี้ตะเกียแอบใส่แหละมันจะติดไหมคะ
ในคลิปอะติดอยู่
อะไรนะ
ในคลิปอะติดอยู่ตอนแม่ใส่อ่ะ
ติดใช่ไหม เนี่ย
อย่าแม่อย่าคนเยอะ
เขาบอกว่ามีอยู่สองคนคนไม่เยอะ
แม่
เขี่ยเขี่ยได้ไหม
แม่
เขี่ยหน่อยนึง เขี่ยเขี่ยไม่ได้คนอ่ะ พอเซ็ตเซ็ตหน่อย
น้ำมันมันเดือดอ่ะ
ก็ใช่ไงก็หน่อยนึงแหละ
อ้าวอ้าวใส่แล้วใส่อีก
เบื่อตากล้องยังเลยอ่ะ
อันนี้รอบที่สามแล้ว
ใช่ตะกี้มันระเหิดระเหิดระเหยไป ดูทรงว่าใส่เยอะๆแล้วมันจะกรุบกรอบ
อืมแม่ไม่คิดว่าแบบข้าวคั่วมันจะแข็งแล้วก็กัดไป
กรอบกับแข็งไม่เหมือนกันนะกรอบมันจะกรอบกรอบ
ผมกลัวว่าแข็ง
ถ้าแข็งอะมันก็จะแบบว่าสู้ฟันหน่อยนึงอย่างเงี้ย
มันชิ้นเล็กนะแม่
อะไรนะ โอเคยังอันเนี้ย
มันได้แล้วแหละ
ได้เนาะ ถ่ายใกล้ๆก็ได้จ้ะถ่ายนี่ถ่ายกับข้าวนี่มาถ่ายกับข้าวนี่นะ
ทำไมอ่ะ
ฮะไม่ต้องถ่ายคนทำก็ได้
ทำไมอ่ะ จะ จะได้รู้ว่าตักยังไง
อะไรนะ
จะได้รู้ว่าตักยังไง
ก็ถ่ายแบบนี้แหละมามาถ่ายกับข้าวเร็วๆหมู PM สองจุดห้า นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด สับตะไคร้ให้หน่อยนะคะ สับตะไคร้ใช่ไหม
ไม่ใช่สับตะไคร้
สับตะไคร้โอเคพูดผิดคิดว่าสับตะไคร้
แล้วสมัครสมาชิกอ่ะ
ก็ถ้าชอบมากๆเลยใช่ไหม
อืม
ก็สมัครสมาชิกได้ในราคาเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะคะ เป็นกำลังใจคนทำด้วย เห็นไหม
ถือถือว่าเป็นค่าของอ่ะ
ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็ค่าวัตถุดิบไง ว่าจะมาสร้างสรรค์ผลงานน่ารักน่ารัก ระหว่างตากล้องกับแม่ครัวนะคะ ไม่ไม่ก่อนหยุดได้ห้ามคนใช่ไหม
อย่าคนแม่
ไม่คนไม่คน
พอแล้วแม่
โอเค ตักขึ้นนะจ๊ะ
คือไม่พูดอะไรเลยไง
อะไรนะ
คือไม่พูดอะไรเลย
ตักขึ้นตักขึ้นตั้งใจตักแบบ มืออาชีพ นี่เสร็จแล้ว ให้สะเด็ดน้ำมันหน่อยนึง อ่าเราจะมาชิมกันนะจ๊ะ นี่หมูคลุก PM สองจุดห้า หมูคลุกฝุ่น
จิ้มกับน้ำจิ้มอะไรอะ
น้ำจิ้มแจ่ว เพราะว่ามันเป็นอารมณ์แจ่วนี่นะ ขอเป่านิดนึง หมูนุ่ม
แล้ว
มีความนัว
ก็คือเค็ม
ก็พอดีนะ
อย่าหลอกตัวเอง
ไม่ไม่เผ็ดเหมือนไม่เผ็ดอย่างที่คิด แต่ก็มีความเผ็ดหน่อยนึง คิดว่าจะเผ็ดเยอะ กินได้อยู่ แต่ว่ากินเป็นกับแกล้มกำลังดี แกล้มกับอะไรดีนะ <laughs> แม่แม่ไม่กินเหล้าไง ก็กินเล่นแหละ กินเพลินกินได้เรื่อยๆ หมูนุ่ม หมูเด้ง มีความกรอบนอกนุ่มใน
มัน
แต่สูตรเนี้ยมันเค็มไปนิดนึง
ก็คือถ้าใครจะทำตามก็ลดเครื่องปรุง
ก็ลดหน่อย ลดเครื่องปรุงนิดนึงอย่างเงี้ย ตะกี้ดันใส่หนักมือไปหน่อย
ไม่หน่อยอ่ะ
แต่อร่อยนะ ถ้าตากล้องจะถ่ายอย่างเงี้ยหมดชามนะจ๊ะ
เอาแม่ก็บอกปิดดิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe My Mom Can Cook ด้วยนะคะ โอเคค่ะ
เหลืออะไรอ่ะ
หรือถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้นะคะ
กี่บาท
ยี่สิบห้า บาทค่ะ โอเคค่ะ
อ่าอีกอีกชิ้นอีกชิ้น
นี่นะคะ อืม สุดยอดค่ะ ละมุนกรอบนอกนุ่มใน ได้ยินเสียงไหมกรุบกรอบ
ฟันแตก
<laughs> ขอบใจแค่นี้แหละ พอแล้ว